ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการเอ่อเปิดอาวุธเฉพาะสามดาวของด้วงอาชูร่าคามุโตะนะครับผมแล้วก็รวดรีวิวคร่าวๆให้ดูกันนะครับผม ซึ่งตอนแรกผมกะจะไม่เอาอยู่แล้วครับแต่ว่า มันมันเป็นส่วนที่แบบจำเป็นสำหรับด้วงนะเพราะว่าด้วงของผมอ่ะผมคิดไว้แล้วว่าด้วงของผมอ่ะมัน จะใช้ยาวๆครับแล้วทีนี้ ไอ้ เนื่องด้วยผมลองคำนวณแล้วครับ ด้วยจำนวนเดือนจำนวนตั๋วดำจำนวนการเก็บออมอะครับ ผม ตอนนี้ เอส อาร์ บวกผมมีสองตัวใช่ไหมครับซึ่งผมไอผมลองคำนวณตั๋วแล้วซึ่งตอนนี้ตั๋วของผมอะซึ่งจำนวนตั๋วของผมมีประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าใบซึ่งผมคำนวณแล้วผมจะไปเอาเกริวกันชูปแล้วก็เอาไออะตอมิก SSR บวกครับผมสองตัวนี้ซึ่งตั๋วดำอะผมพอเพียงพอแล้ว ส่วนไอตัวเฉพาะอุปกรณ์นะครับผมกล่าวว่าไอ อนาคตอะผมสามารถเอาได้แค่สองตัวเนี้ยครับแล้วตั๋วดำผมจะแบบแทบจะไม่เหลือแล้วครับในช่วงที่เอาตัวอะตอมิกนะครับมันจะเหลือประมาณแค่สิบกว่าตัวซึ่งผมต้องดองอีกนานมากเลยครับแล้วก็กว่าจะถึงไอ้ดองรอไอ้อะตอมิก เอ อาร์ บวกผมก็น่าจะมีแบบ มากพอสมควรแล้วครับเลยคิดว่าแบบอีกสองตัวที่ผมจะเอาคือเกริวกับอะตอมิกนะครับเกริวกับชุบผมไม่เอาแค่เอาคอเฉยๆครับอาจจะไม่เอาอาวุธเฉพาะไอ้สามดาวของแกนะครับผม ผมว่าผมจะเอาไอ้อาวุธสามดาวของอะตอมิกอะครับแล้วก็เนื่องด้วยแบบกว่าจะถึง meta อะตอมิกอะไอ้ตัวไอ้ และตัวเฉพาะผมมีเยอะพอสมควรแล้วผมเลยว่าผมจะเอา ของด้วงนะครับผมเนื่องจากเอ้ยเนื่องจากเดี๋ยวว่าขออภัยครับ <laughs> เนื่องจากไอ้อาวุธเฉพาะของด้วงครับมันจะเสริมมามากเลยครับอย่าง skill ที่ยังไม่ได้ไอ้อาวุธสามดาวนะครับคือไอ้สร้างความเสียหายเดี่ยวพลังโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสริม ค่าพลังอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดนะครับผมแล้วก็ไล่โจมตีอย่างบ้าคลั่งนะครับมีประมาณนี้ครับผมแต่ว่าถ้าเราไอ้อัพอาวุธให้เป็นสามดาวนะครับผม มันจะบวกเพิ่มไอ้มันจะเป็นตี damage เดี่ยว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแต่จะบวกเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดนะครับแล้วก็จะบวกเพิ่มอันนี้ขึ้นมาอีกอันนึงครับผม และรักษาตัวเองต่อเนื่องหนึ่งรอบค่า เอช พี สูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตนนะครับผมคือ เอ่อถ้าเราโจมตี ulti นะครับด้วงอ่ะจะมี เอช พี ที่เพิ่มมากขึ้นไม่ใช่เพิ่มมากขึ้นหรอกครับมันจะฟื้นฟู เอช พี ให้ตัวเองครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนั่นเองซึ่งผมผมก็งงอยู่ครับว่าผมไปดูเซิร์ฟไอ เซิร์ฟนอกมาด้วงอ่ะมันจะตีแล้วแบบเลือดเด้งใช่ไหมครับแต่ด้วงของผมอ่ะลอง test มาแล้วตีแล้วเลือดไม่เด้งครับคือลดเอาลดเอาคือถ้าสมมุติผมไม่เอาอุปกรณ์เฉพาะสามดาวของมัน บอกเลยว่าบางเฉียบเลยครับต่อให้มันถึกแค่ไหนก็บางครับด้วง ผมเลยว่าผมจะเอาอาวุธเฉพาะสามดาวครับ เนื่องจากไอ้ตัวเนี้ยผมจะใช้ยาวๆอยู่แล้ว เพราะว่า meta เอ่อ มันใช้ได้ยาวๆครับ และทีมของผมมันไม่ใช่ตัวแบบ เอ่อติด meta หรือตัวที่แบบ เอ่อใส่เติมขนาดนั้นที่จะเอาทุกตัวครับ ซึ่งผมคำนวณแล้วเกริวกันชุบผมจะมาแทนปู่บอมแทนเป็นดูไอคอนะครับผม พอเป็นคอปุ๊บก็ใส่ตัวตอมิกนะครับ ซึ่งตอนแรกผมว่าผมจะถอด เอ่อโซนิกออกนะครับ แต่ว่าผมคิดแล้วไอ้จักรพรรดิเด็กน่าจะไม่ได้ใช้ครับ ผมน่าจะเอามาแทนไอ้จักรพรรดิเด็กนะครับ น่าจะประมาณนี้ครับ ขอวางคร่าวๆไว้ก่อน ขอลองคิดไว้ก่อน แต่วันนี้ผมจะมาสุ่มเลยฮะ ไม่ลังเลเลย แต่สุ่มน่าจะแค่สี่สิบใบแล้วครับเฮ้ยอยู่ไหน นี่ ก่อนสุ่มเรามาดูแอนิเมชันกันดีกว่านะครับผม อ๋อ น่าจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ เปลี่ยนแค่แบบไอฉากเอฟเฟกต์ตอนต่อยลงพื้นนะครับ มันจะมีแอนิเมชันต่อยลงพื้นแล้วพื้นแตกครับแบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม ก็สุ่มไปเลยครับ ไม่รีรอเลย โอ้โห ได้เศษผมอยู่ครับ สุ่มไป สุ่มไป สุ่มนี่แหละ มันมันใช้กี่ใบวะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ อ๋อ อีกสามครั้งไป ครั้งสุดท้ายนะครับผม ได้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ด้วงผมจะเถื่อนในระดับหนึ่งแล้วครับผม มาลองเทสกันดีกว่านะฮะ ว่าจะเถื่อนขนาดไหน
不愉快消えて。僕塾あるから帰っていいかな。
不愉快消えて。不愉快消えて。
次は頭取ってあげる。次は頭取ってあげる。
ก็เนี่ยแหละครับคือความโหดความเก่งของอาชูร่าคาบุโตะเมื่อแบบมีอาวุธเฉพาะสามดาวครับผมคือมันแบบเด้งเลือดแบบรัวๆเลยอะครับผมต่อเธอนะย้ำว่าต่อเธอนะ แต่คือแบบแค่นี้ก็คือแบบเยอะมากแล้วครับคือ สามารถแบกได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแบบระดับแบบสู้กับเอ่อคนติด top ร้อยได้แบบสูสีนะครับอย่างที่ผมสู้ไปเด็กเยียครับผม เนี่ยครับถ้าสมมุติว่าเอ่อเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมถ้ามีคำพูดคำจาที่แบบ ไม่เข้าหูใครก็ต้องกราบอภัยณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ